เสียดายชีวิตถ้ายังคิดแบบนี้นะคะ วันนี้ถ้าเกิดคุณเกิดมาทั้งทีแล้วยังคิดแบบที่ครูจะบอกต่อไปนี้ มันน่าเสียดายจริงๆเลยค่ะ รู้ไหมความคิดที่มันทำลายคุณ และทำให้คุณเนี่ยแย่สุดๆในชีวิตเลยก็คือความคิดที่เป็นความเครียดทั้งหมดค่ะ ความเครียดเครียดเรื่องอะไรบ้างล่ะอืมเครียดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องชีวิตเรื่องสุขภาพเรื่องการเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่มันเป็นความเครียดทั้งหมด คุณกำลังคิดเพื่ออยากจะหาทางออกใช่ไหมคะ แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าความคิดที่มันนำมาซึ่งความเครียดมันไม่เคยทำให้คุณได้เจอทางออกเลยค่ะ กลับกันมันกลับเพิ่มระดับอารมณ์ความรู้สึกหรือฮอร์โมนความเครียดให้เกิดขึ้นกับเรา แล้วเราก็จะเกิดความสับสนค่ะ ความกังวล ความไม่สบายใจ ความน้อยเนื้อต่ำใจหมดแรงหมดพลัง เสียดายจังเลยเนาะ เราเกิดมาทั้งทีจริงๆมนุษย์มีสิทธิ์เลือกนะคะ เราเลือกที่จะคิดด้านดีๆก็ได้ จริงๆมันมีคนสำเร็จของโลกมากมายเลยค่ะที่เขาสร้างความคิดดีๆไว้ให้กับเรา เราก็แค่เอาตัวเราไปหมกมุ่นไปดู ไปมุ่งมั่นไปทุ่มเท เรียกว่าเอาตัวเราเนี่ยไปสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับตัวเราดีกว่านะคะ ที่เราจะมานั่งเครียดเราหาทางออกไม่ได้ บนโลกใบนี้มันมีปัญหาทุกคน ทุกคนเจอปัญหาค่ะ แต่คนธรรมดามักจะนั่งเอาเวลาไปนั่งเครียดค่ะ แต่คนที่เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเอาเวลาไปหาข้อมูลค่ะว่าเอ๊ะเขาจะเลือกทำแบบไหนดี มันมีคนที่เขาเคยล้มเหลว ล้มลุกคลุกคลานหรือเจอปัญหาเหมือนที่เราเจอตอนนี้ แล้วเขาก็ได้บอกทางออกเราไว้มากมาย คุณสามารถหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้เลย หรือไปซื้อหนังสือดีๆสักเล่มเพื่อสร้างพลังและกำลังใจให้กับคุณ เมื่อคุณโฟกัสที่จะเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนจากความเครียดเป็นความคิดที่ดี ชีวิตคุณจะมีทางออกมากขึ้น คุณจะเบาสบายมากขึ้น เกิดมาทั้งทีใช้ชีวิตให้คุ้ม ใช้ชีวิตให้ดี เพราะเนี่ยมันเป็นชีวิตของเราครูซันไรส์เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ คลิปดีๆมีประโยชน์เพียบเลย สามารถขอฟรีที่แอดครูซันไรส์ตรงนี้นะคะ มีคอร์สโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเวอร์ชันที่ดีที่สุดในโลก ครูตั้งใจแบ่งปันให้พวกเรารู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมาย มีความสุข มีกำลังใจ เดินไปด้วยกันตลอดเส้นทางแห่งความสุขนี้ สวัสดีค่ะ